สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกา ยี่สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แยก แยกท่าพระนะครับ อ่านะฮะทุกคนค่าปรับสูงนะครับค่าปรับสูงเวอร์นะครับคุณจะได้เห็นปรากฏการณ์ดีๆแบบนี้นะครับอยู่ที่ พื้นผิวการจราจรนะครับนะอันนี้จะใช้คำว่าจุดตรวจไหม เพราะว่ามันไม่มี ไม่กลวยอยู่นะครับข้างๆบริเวณตรงนี้นะจะไม่รู้จะใช้คำว่าจุดอะไรแต่ถ้าภาษาบ้านผมก็เรียกว่าจุดจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋นะครับนะ จุดจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ นี่ครับมาตรการคุมเข้มนะครับ ของตำรวจหลายสอนอนะครับที่ แล้วแต่นะบางคนก็ไปยืนดักบางคนก็ตั้งด่านนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกตำรวจแล้วกันนะครับเพราะว่ากฎระเบียบอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีไว้ทำไมเนาะ อืมประมาณนี้แหละ